เวลาเราฟังธรรมเนี่ยอย่าฟังว่าครูบาเป็นคนพูด นะ เมื่อเราสำคัญว่าคำพูดหรือเสียงที่ออกจากปาก ของครูบาเนี่ยเป็นครูบาพูด เราจะไม่เห็นธรรม เพราะว่า ความเชื่อ ที่มันเคยมีอยู่ในใจ อุ้ยพระหนุ่ม นะ เพิ่งบวช นะ ยังเด็กอยู่เลย เพิ่งบวชด้วย ไอ้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องกั้นความรู้ เราจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นอย่าให้ตา นะตัดสิน อย่าใช้ตาในการตัดสิน ลองคิดว่าเสียงที่ครูบากำลังพูดอยู่นี่ ไม่ใช่ครูบาพูด นะ เหมือนว่าไม่ได้ออกจากปากใคร แต่เรามุ่งว่า เราจะหาประโยชน์จากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังอย่างไร อันนี้ นะ มองหาประโยชน์ดีกว่า ตราบใดก็ตามหากเรามองว่า คนแสดงธรรมนี้เป็นคนนี้ มันจะกั้นแล้ว ไอ้ความความเชื่อที่อยู่ในใจนั่นแหละจะเป็นเครื่องกั้นเรา มันจะกั้นไว้เลย ด้วย ความเข้าใจว่า ยังเด็กอยู่ ด้วยความเข้าใจว่ายังเป็นพระใหม่อยู่ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องกั้น นะ บุคคลใดที่แสวงหาประโยชน์ นะ ผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง ไม่ได้เกี่ยว ต่อให้เณรน้อยพูดก็เป็นธรรม เพราะเราใฝ่ธรรม เราใฝ่เอาความรู้ นะ สิ่งที่มันยิ่งกว่าคำพูดคืออะไรรู้ไหม ถ้าใจหัวใจตรงนี้เป็นธรรม สิ่งที่มันยิ่งกว่าคำพูด มันไม่ได้สนด้วยว่าพูดถูกหรือพูดผิด มันจะเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้น ตัวเองพอใจหรือไม่พอใจ เมื่อความไม่พอใจเกิดขึ้น นั่นแหละกิเลสได้เกิดขึ้นแล้ว ใจเราตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสแล้ว บุคคลใดที่เห็นทุกข์ที่เกิดในใจ นะพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นมีดวงตาเห็นธรรมปรากฏขึ้น สิ่งแรกที่ต้องกำหนดรู้คือทุกข์ ไม่ใช่ความเข้าใจในธรรมะ ไม่ใช่ว่า อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์แปดไม่ใช่ สิ่งแรกเลยที่ควรรู้สึกควรรู้จักคือทุกข์ที่อยู่ในใจความไม่พอใจในตน เรียกว่าอารมณ์นั้นได้ครอบงำจิตแล้ว นะ บุคคลใดที่ มีสติระลึกรู้ซึ่ง ทุกข์ที่อยู่ในใจ นั่นแหละเป็นสมเป็นผู้สมควรแล้ว ที่จะเห็นธรรมะ เมื่อเห็นทุกข์ นะ ย่อมรู้ว่าทุกข์เกิดที่ใด มันเกิดกับคนอื่นเหรอ มันเกิดกับผู้พูดเหรอ เพราะครูบาเหรอ ถ้าถอยออกมาดูหน่อยนึงว่าเอ้า ถ้าว่าทุกข์มันเกิดจากครูบาจริงครูบาพูดแล้วเราทุกข์จริง ทำไมคนที่ฟังกันร้อยสองร้อยคนสามร้อยคน ทำไมคนหนึ่งได้ปิติได้สุข ทำไมคนหนึ่งได้ประโยชน์ทำไมคนหนึ่งได้โทษทำไมคนอื่นเขาได้ความสุขความยินดีพอใจทำไมเรากลับได้ทุกข์ เห็นไหมว่า คนพูดคนเดียว แต่ทำไมมันถึงได้ต่างกัน ก็ฟังอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ จริงไหม ที่ฟังอยู่เนี่ยก็ฟังอยู่อันเดียวกันไม่ใช่เหรอทำไมคนหนึ่งถึงได้ ความรู้สึกที่ดีไป ทำไมคนหนึ่งถึงได้ความรู้สึกที่ไม่ดีไป เพราะอะไรเป็นเชื้อ ฮะ อุปมาอุปไมย อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนฝนที่ตก ไอ้ชาวนาก็อยากให้ฝนตก พอฝนตกก็ดีใจ แม่ค้าพ่อค้าไม่อยากให้ฝนตกพอฝนตกก็ทุกข์ใจ ฮะ ฝนตกเหมือนกัน คนหนึ่งทุกข์คนหนึ่งสุข เพราะอะไร ก็เพราะความต้องการในใจไง เรียกว่าตัณหา นะ คนที่เชื่อว่าพระ พระเจ้าพระสงฆ์ ต้องพูดจา อ่อนหวานไพเราะคุณโยม อาตมาอย่างนั้นอาตมาอย่างนี้ กิริยามารยาท ต้องงดงาม นะ ถึงเรียกว่าสำรวม ภายนอก ถ้าคนเชื่ออย่างนั้นและเข้าใจอย่างนั้นพอไปเจอพระที่พูดกระโชกโหกฮาก พูดจาไม่ไพเราะจะทุกข์มาก ก็เลยไม่ได้เนื้อธรรมในนั้น เพราะอะไรเพราะความยึดความเชื่อ เชื่อว่าพระต้องเป็นอย่างนี้ ลบคำว่าพระทิ้งไปให้หมดเลย ลบทิ้งไป ถือซะว่าจากมนุษย์คนหนึ่ง พูดให้กับมนุษย์คนหนึ่งฟัง สมมุติที่ว่าพระ กำลังเทศลบทิ้งไป นะความเชื่อที่เราเชื่อว่าพระต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ลบทิ้งให้หมด ถือซะว่ามนุษย์คนหนึ่งพูดเรื่องประสบการณ์ของตนเองให้ฟัง ในฐานะมนุษย์ นะคนฟังก็เป็นมนุษย์คนพูดก็เป็นมนุษย์ นะเรียกว่าคุยกันในภาษาของคนเท่านั้น ไม่มีว่านี่คือพระนั่นคือโยมไม่มี เพราะเพราะกิเลสไม่ได้แยกพระแยกโยม ความสุขความทุกข์ไม่ได้แยกพระแยกโยมเท่านั้นกิเลสไม่ได้แยกเลยมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่พระนี่โยม จะพระมันก็เกิดจะโยมมันก็เกิด ไอ้ความเชื่อของเราเป็นเครื่องกั้นความจริงทั้งหมดเลย ความเชื่อ เพราะอะไร เพราะการได้ยินได้ฟัง ด้านเดียว คำว่าสำรวม นะ คือสำรวมใจตนเอง ไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่น และสำรวมใจตนเองไม่ให้เบียดเบียนตนเอง เมื่อไหร่ก็ตาม หากเราเข้าไปตัดสินคนนั้นคนนี้ นะ ถ้าเราพูดออกมานั่นเราเบียดเบียนเขา โอ้ย นั่นของปลอม นะ ท่านพูดไม่ถูก ไงอะไรงี้ เมื่อไรก็ตาม ถ้า รู้สึกไม่พอใจแต่ไม่พูดออกมานั่นเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนตนเองแต่ไม่พูด คนคน อีกคนนึงไม่สามารถรับรู้ได้ ฮะ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจอยู่นั่นเราเบียดเบียนตนเอง แสดงว่าการสำรวมของเรายังไม่ถึงที่สุด เรายังเบียดเบียนตนเองอยู่แต่ก็ยังดีกว่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะ นักปฏิบัติธรรมนักศึกษาธรรม ต้องปฏิบัติเข้าในใจในจิตในใจตนเองนะ ต้องออกจากความเชื่อ ออกจากสมมุติเพราะความเชื่อนั้นคือสมมุติ บางคนก็เชื่อว่าครูบาเป็นพระอรหันต์ บางคนก็เชื่อว่าครูบาไม่ใช่พระอรหันต์ เห็นไหมนี่คือความเชื่อ ความเป็นจริงล่ะ ทั้งสองคนไม่รู้เลย ไม่รู้ บางคนก็บอกว่า ครูบานี่ของปลอม นะ มีโยมเขาเป็นพี่น้องกัน คนหนึ่งเชื่อว่าเรานี่เป็นพระอรหันต์ อีกคนหนึ่ง ไม่เชื่อ ทะเลาะกันพี่กับน้อง อย่าไปฟัง พี่ว่าอย่าไปฟัง นะท่านสอนผิดของปลอม ผู้น้องก็สวนขึ้นมาว่า แล้วของจริงมันเป็นยังไง ของจริงต้องไม่หัวเราะ พระอรหันต์ต้องไม่ขำ แล้วก็มีเหตุผลไง ก็ตำราเขาบอกอย่างนั้น พระอรหันต์นี่จะไม่ขำ จะไม่ขำเหมือนเด็ก โอ้ หลวงตานี่คงของปลอมเลยล่ะ ดีนะหลวงตาไม่ใช่พระอรหันต์ หลวงตาบอกกูไม่ใช่พระอรหันต์เพราะกูขำนี่นะ นะ เพราะความเชื่อไง ถึงบอกว่าบางคนก็เชื่อว่าครูบาเป็นพระอรหันต์ บางคนก็ ไม่เชื่อ บางคนก็เชื่อว่าครูบาเป็นของปลอม สองคนนี้ไม่รู้จริงเลย ไม่รู้ ก็แต่งตั้งเราทั้งนั้นแหละทั้งสองคน แล้วแต่งตั้งเราเป็นพระอรหันต์แล้วก็แต่งตั้งเราไม่ใช่พระอรหันต์ เห็นไหม นั่นคือความเชื่อ ความจริงคืออะไรล่ะไม่รู้ นั่นคือความเป็นจริงทั้งสองคนนั้นไม่รู้เลย เพราะไม่มีใครรู้คนอื่น ฟังไว้ให้ดี ไม่มีใครรู้จักคนอื่นหรอก สิ่งที่เรียกว่าปัจจตังจะเกิดขึ้นกับตนเท่านั้นเป็นความรู้จริงในตนเท่านั้น ทุกข์ที่เกิดกับเรานี่ปัจจตังแล้ว สุขที่เกิดกับเรานี่ปัจจตังแล้ว อากัปกิริยาต่างๆที่เกิดกับเรานี่เป็นของปัจจตังรู้จริงๆ เราเจ็บท้องนี่ปัจจตัง เราโกหกหรือไม่โกหกนี่ปัจจตัง คือเรารู้จริงๆอ่ะ ต่อให้เราโกหกตัวเองเราก็รู้อยู่ว่าเราโกหกตัวเอง จริงไหม เราขี้เกียจเราก็รู้ นะ เรารู้เลย แต่เราไม่สนใจต่างหาก เราไม่ไม่สนใจเรายอมเราพร้อมที่จะขี้เกียจ อะไรเงี้ย มนุษย์จะรู้ได้เฉพาะเรื่องของตน เท่านั้น ไม่มีใครรู้เรื่องของคนอื่นได้ ครูบาไม่สามารถรู้คนอื่นได้เลย ที่ครูบาพูดทั้งหมดก็พูดเรื่องของตัวเองเท่านั้น บางคนก็ว่าเรานี่รู้จิตรู้ใจ นะ เราบอกไม่รู้ก็ว่าเราถ่อมตน นี่เห็นไหม ไม่รู้ จริงๆคือไม่รู้ ไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไป ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครบรรลุธรรมขั้นไหน แม้แต่ตัวเราเองเรายังไม่รู้ว่าเราบรรลุอะไร สิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือรู้อยู่แค่ว่าตอนนี้เราเป็นยังไง เรียกว่ารู้เหตุรู้กรรม รู้ปัจจุบันนี่แหละ เป็นผู้มีสติรักษากรรมณปัจจุบันเท่านั้น เรารู้อยู่ว่าตอนตอนนี้เราเป็นยังไง นะศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมฟังไว้ให้ดี ไม่ได้สอนเรื่องอื่นเลย ศาสนาพุทธสอนเรื่อง ให้มีสติ พึงระมัดระวังกรรม นะ เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรม เป็นผู้ติดตามเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นะ เราเรามีกรรมเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นแดนเกิด กรรมดี เป็นแดนเกิดของกุศลคือความดีคือความสุข กรรมชั่วเป็นแดนเกิดของอกุศล คือความทุกข์ ท่านไม่ได้หมายความถึงการเกิดของภพชาติที่ว่าตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นสวรรค์ไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นอินทร์พรหมยมยักษ์ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนั้นมันไกลเกินไป มันไกลไป มันไกลเหลือเกิน เอาที่มันใกล้ๆที่เราเข้าใจได้ที่มันลึกซึ้งถึงจิตถึงใจเนี่ย ทำชั่ว ใจก็ได้รับความทุกข์คือความกังวลใจความขุ่นเคืองใจความลังเลสงสัย ความวิตกในจิตในใจนี่เห็นไหม กรรมนี่เป็นแดนเกิดของ ความทุกข์ ทำดี นะ เป็นแดนเกิดของความปิติ ความเบิกบานใจความอิ่มเอมใจความสุขใจความเบาใจ เนี่ย เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เผ่าพันธุ์คืออะไร เผ่าพันธุ์ของความดีและความชั่วนี่แหละ ทำดีดีเป็นพันธุ์ดีเลยทำชั่วชั่วเป็นพันธุ์ชั่วเลย นะเรามีกรรมเป็นผู้ติดตาม เอาสิลองโกหกสักครั้งหนึ่งดูสิ ฮะกลัว กังวลใจกลัวเขาจับได้คอยปกปิดอยู่ตลอดเวลา ลองไปหลอกลวงใครดูสิไปลักขโมยดูสิ กล้าสู้หน้าไหม ใจไม่บริสุทธิ์แล้วนั่นแหละมันติดตามเรา พระพุทธองค์ท่านนึงบอกว่าเธอจะได้ประมาทความชั่วเพียงเล็กน้อย เพราะการเผลอสติการ หลงไหลไปกับอำนาจของกิเลสเพียงเล็กน้อย เกิดเป็นกรรมชั่วขึ้นมา เธอจะรับผลของกรรมนั้นไปชั่วชีวิต ระลึกขึ้นตอนไหนก็ทุกข์ตอนนั้น เนี่ย มีกรรมเป็นผู้ติดตาม นะ ใจดวงนั้นอาศัยกรรมตรงนั้นแหละเป็นเครื่องอยู่ที่นี่ เว้ยมันตามไปอ่ะนะ นอนก็ทุกข์ นั่งก็ทุกข์ ยืนก็ทุกข์ นะ ถ้ามันทำความทุกข์ความชั่วไว้ มันทำจบไปตั้งนานแล้ว นะ เรื่องราวมันจบไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วแต่มันไม่ยอมจบ มันติดตามไหมล่ะเห็นไหม โอ้ยนอนก็นอนไม่หลับกินก็กินไม่ลงอ่ะทีนี้ เนี่ยเห็นไหม คำว่ากรรมจริงๆมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ในจิตในใจเรานี่ ไม่ต้องไปหมายถึงว่าตายไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานหรือเกิดเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์หรอกมันไกลมันไกลเหลือเกิน ครูบาว่ามันไกลไป เอามันตรงนี้แหละ มันต้องย่นย่อเข้ามาตรงนี้มันถึงจะเห็นธรรมะ ทีนี้นี่ พระพุทธองค์ท่านถึงให้ฝึกสติ นะฝึกสติสัมปชัญญะ ที่เรียกว่าสัมมาสติ สติที่ประกอบไปด้วยกุศล ประกอบไปด้วยคุณงามความดี นะสติที่มีบาทฐานเป็นศีล เป็นเครื่องรองรับ ศีล เป็นเครื่องชี้วัดความบริสุทธิ์ของจิต อันที่จริงแล้วศีลเป็นเครื่องบริสุทธิ์โดยเนื้อแท้ ธรรมชาติของศีลมันบริสุทธิ์มันมีอยู่แล้วมันบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ผู้ที่จะปฏิบัติเข้าไปถึงศีลเข้าไปถึงความบริสุทธิ์นั้นจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ศีลที่นี่ก็แยกออกมาเป็น กาย กับใจหรือเรียกว่ารูปกับนาม นะ กายเป็นศีลแต่ใจยังไม่เป็นศีล ก็ยังไม่บริสุทธิ์ เอาเหมือนว่า พระวินัยพระศีลของพระ หรือศีลของใครก็ตาม เรื่องของกาม นะ เรื่องของกามราคะ นะ จริงอยู่ว่ากายไม่ได้ต้องสัมผัสหญิง ถ้าเป็นพระนะ กายนี้ไม่ได้ต้องไม่ได้สัมผัสเลย ไม่จับต้องเลย แต่ใจนี่ยินดีพอใจชอบ นั่นถือว่าใจดวงนี้ถูกกามราคะครอบงำเรียบร้อยแล้ว ต่อให้กายนี้ไม่ทำผิดก็ตามแต่ใจนั้นผิดแล้ว ใจนั้นผิดซึ่งศีลแล้ว เพราะอะไรเกิดความยินดีพอใจเห็นเขานี่ยินดีพอใจอยากมองแล้วอยากมองอีก ความเห็นมันจะต่างเลยนะ คนสวยกับคนไม่สวยมองต่างกันมาก ต่างกันเลย มันจะอยากมองแล้วอยากมองอีกคนนั้น นั่นคือ อำนาจของความพอใจนั้นครอบงำจิตแล้ว เรียกว่ากามราคะความยินดีพอใจในรูป เข้าครอบงำจิตแล้ว หากเป็นอย่างนั้นพระองค์นั้นก็ต้องอาบัติทันที นะ ต้องอาบัติเลย เพราะใจมันไม่บริสุทธิ์คำว่าต้องเนี่ย นะ เพราะศีลนี่เป็นเครื่องรักษาใจให้เข้าสู่พรหมจรรย์ ในเมื่อใจมันต้องอย่างนั้นแสดงว่าใจในตรงนั้นถูกครอบงำด้วยอำนาจของกิเลสแล้ว อำนาจของกามราคะแล้ว หากพระองค์นั้นมีสติรู้ว่าตนนี้ถูกครอบงำด้วยอำนาจของกิเลสแล้ว ท่านจึงกลับมารักษาใจท่าน นั่นคือผู้ปฏิบัติ เห็นไหมว่าความบริสุทธิ์ที่แท้จริงมันบริสุทธิ์ที่ใจไม่ใช่ที่กาย ฮะ ใจต่างหาก แต่ว่าพระไม่จับเงินอย่างเงี้ยเอา จับใบภาวนา จับเอาใส่ซองขาวใส่ย่าม ฮะ พอถึงที่ลับตาคนเอาออกมานับ เงี้ยเหรอ คนที่ไม่จับเงิน จับใบภาวนา นะในใบภาวนานั้น ไม่ได้ไปแลกเอาเงินก็ทุกข์ ได้น้อยได้มากก็ทุกข์ เฮ้ย ถวายมาแค่ห้าร้อย ทำไมคนนั้นได้ตั้งพันหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือใจมันต้องเงิน เข้าใจไหม มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าเป็นเงินสดหรือใบภาวนานั่นมันเป็นพระวินัยนอก นะ เงินในบัญชีก็เงินเหมือนกันนั่นแหละ จริงไหม เงินสดมันก็เงินเหมือนกันนั่นแหละ แต่คำว่าใจที่ต้องกับเงินแล้ว คืออยากได้เงินนั้น นี่เห็นไหมว่าใจนี่ผิดศีลแล้ว ต้องอาบัติเรียบร้อยแล้ว นะ คนที่ไม่คนที่เห็นเงินเป็นเครื่องใช้ไม่ได้สนใจเงิน นะมึงให้กูก็เอา เอามากูไปทำประโยชน์ นะ คนประเภทนี้จะแจกจะจ่ายเงินได้ง่ายมาก เพราะเขาไม่ได้เก็บสะสมใจไม่ต้องเหมือนหลวงตา เอาหลวงตานี่เป็นหลักเลย ไปไหนเสียนั่นไปไหนเสียนั่น ได้มาก็เสีย ไม่เคยเก็บลาภสักการะเกิดที่ไหนทิ้งที่นั่นเลย นี่คือเรียกว่าใจที่ไม่ต้องเงิน เข้าใจไหม ต่อให้ถือเงินเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเป็นฟ่อน นะ ก็เห็นเท่านั้นแหละ ไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวเงินหมด หมดก็หมดไปสิ ได้ก็ได้หมดก็หมดไม่เกี่ยวกันเลย เนี่ย เห็นไหม ไม่สะสมใจไม่ได้ยึดมั่นในเงินในจำนวนเงินนั้น นะ มันต่างกันนะนี่ นี่พระวินัยจริงๆมันต้องถึงใจ ศีลมันต้องถึงใจ บางคนนี่ไปถือศีลอยู่วัด กลับมาก็มาพูดให้คนที่บ้าน ไม่รู้จักรักษาศีล คนฆ่าเห็นคนฆ่าสัตว์ก็ไปตำหนิแล้ว บาป ว่า ตนเองต่างหากที่ไม่รู้จักสำรวมระวังใจตนเอง นะ เอาความรู้ความยึดของตนไปตัดสินคนอื่นแล้ว นั่นไม่ใช่ศีลหรอก ถือแค่ข้อของศีล แต่เข้าไม่ถึงศีล นะ เข้าไม่ถึงเลย อย่างนั่งอยู่เงี้ย มาวัดมาวาเนี่ยมีเยอะเหตุการณ์อย่างนี้เยอะ และคนเป็นเยอะ โทรศัพท์ดังขึ้นตริงตริง ตานี่ขวับเลยขวางด้วย ไม่มีมารยาท นู่น ฮะ เห็นไหม แต่เรากลับไม่เห็นว่าเรากำลังไปเสือกเรื่องของเขาแล้ว เราไม่เห็นเลยว่านี่เราทุกข์แล้วเราไม่พอใจแล้วเราถึงไปตำหนิเขา ถ้าคนมีสติมีปัญญา จะเห็นเลยว่าอุ้ย ทำทำไมเราไม่พอใจ เพราะเหตุใด แค่เสียงโทรศัพท์เองทำไมมันทำลาย ความรู้สึกเราได้ขนาดนี้ทำไมมันทำให้เราไม่พอใจได้ขนาดนี้เพราะอะไร มันจะมองตนเองก่อนเสมอ นะ และมันจะมองให้โอกาสคนอื่นเสมอ เขาคงไม่ตั้งใจ ต่างกันมากเลยนะคนที่ไปเที่ยวผับ คนไปกินเหล้า ทำแก้วแตก เปี้ยง แก้วแตกลงพื้น ระวังนะครับระวังนะครับ ผมทำแก้วแตกระวังนะครับกั้นคนออก นะ เห็นไหม อะไรอ่ะ อะไรอะไรคือศีลน่ะ อะไรคือความจริง นักภาวนา นักภาวนาจริงๆเนี่ยนะ จะรู้เรื่องของตนเองเท่านั้น กาย เวทนา จิตธรรม หรือเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ก็รู้ในเรื่องของตนเองเท่านั้น กาย มีสติระลึกรู้ซึ่งในกาย กายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ นะจะเป็นรู้สึกในกายนี้ความรู้ไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขนรู้ร้อนรู้หนาวก็รู้ของกาย รู้ลมเข้ารู้ลมออกก็รู้รู้ของกาย เห็นไหมว่ารู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่เรียกว่ารู้ธาตุลม ซึ่งอยู่ในกาย รู้ความร้อนในกายรู้สึกว่ากายนี่ร้อนรู้สึกว่ากายนี่เย็นซาบซ่าน ก็รู้เรื่องของธาตุไฟ เห็นไหม รู้ว่าหนักรู้ว่าเบาก็รู้เรื่องของธาตุดิน เห็นไหม มันเป็นธาตุที่อยู่ในกายนี่ ไม่ใช่รู้แต่ลมอย่างเดียวนะรู้สึกในกายนั่นแหละพูดง่ายๆเถอะ เกิดความรู้สึกขึ้นในกาย นะไอ้เคลื่อนไหวไปมาเนี่ยฮะ เป็นเรื่องของกาย ลมเข้าลมออกนี่ก็เป็นหนึ่งในกาย การรู้ลมจึงเป็นหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ กายเป็นอย่างนี้ กายร้อน พอใจไม่พอใจ เกิดขึ้น สุขทุกข์เกิดขึ้นนั่นเรียกว่ารู้เวทนา เฉยๆก็รู้ พอดีพอดีก็รู้ เป็นเรื่องของเวทนา เห็นความคิดเกิดเห็นความคิดดับคิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคิดนั่นคิดนี่เห็นมันคิดเห็นมันหยุดคิดก็รู้เรื่องของจิต นะ รู้อาการของจิต เห็นความจริงเท่าที่มันเป็นร้อนก็รู้ว่าร้อนหนาวก็รู้ว่าหนาว เจ็บก็รู้ว่าเจ็บ ไม่เจ็บก็รู้ว่าไม่เจ็บ ลมเข้าก็รู้ลมเข้าลมออกก็รู้ลมออกเห็นเท่านั้น นั่นก็เรียกว่าเห็นความจริงตามความเป็นจริงนั่นก็เรียกว่าเห็นธรรมรู้ธรรมกายเวทนาจิตธรรม จึงอยู่ในกายนี้ยังอยู่ในเรานี่ อยู่ในรูปและนามนี่